สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาพูดถึง 3 สัญญาณเตือนว่าเชื้อโควิดลงปอดแล้วนะครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ ในปัจจุบันครับประเทศไทยของเรามีการระบาดของเชื้อโควิด -19 เนี่ยหนักมากๆนะครับ ในแต่ละวันพบผู้ติดเชื้อมากกว่า 4,000 ถึง 5,000 คนขึ้นไป แล้วก็ยังพบว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยมีอาการรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเชื้อโควิด -19 เมื่อติดเชื้อเข้าไปแล้วนะครับไอตัวเชื้อเนี่ยจะไปทำลายทางเดินหายใจของเรานะครับ บางคนอาจจะมีแค่ไข้ต่ำๆหรือว่าไออย่างเดียวนะครับ แต่บางคนมีอาการรุนแรงนั่นก็คือเชื้อลงไปที่ปอดของเรานะครับ หลายคนก็พิมพ์เข้ามาถามนะครับว่าเอ๊ะมันมีสัญญาณอะไรมีอาการอย่างไรบ้างที่จะเป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าไอเชื้อเนี่ยลงไปที่ปอดของเราแล้ว ดังนั้นวันนี้หมอหมีเลยจะมาแนะนำครับ3สัญญาณเตือนหรือว่า 3 อาการนี้นะครับ ถ้ามีสัญญาณ 3 สัญญาณนี้แสดงว่าเชื้อโควิด -19 อาจจะลงปอดคุณแล้วก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันครับว่าไอ้3สัญญาณเตือนเนี่ยมีอะไรกันบ้างครับ สัญญาณที่ 1 มีอาการไข้ร่วมกับไอนะครับ เมื่อเวลาเราติดเชื้อโควิด -19 แล้วไอ้ตัวเชื้อเนี่ยลงไปที่ปอดของเรานะครับ ก็จะทำให้ปอดของเราเนี่ยมีอาการอักเสบมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เมื่อเวลาปอดอักเสบมากขึ้น ก็จะทำให้ร่างกายของเรามีอาการไข้สูงตัวร้อนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นก็ลองวัดอุณหภูมิของร่างกายของเราได้เลยครับ ถ้าอุณหภูมิมากกว่า 37.5 องศาเซลเซียสนะครับ แสดงว่าเฮ้ยอันนี้เราเริ่มมีไข้แล้ว ถ้า 38 39 ขึ้นไปอันนี้โหชัดเจนมากนะครับ อันนี้มีไข้แน่นอนร่วมกับมีอาการไอ เพราะว่าเวลาปอดของเราอักเสบเนี่ยจะทำให้เรามีอาการไอขึ้นมาได้เลยนะครับ อาจจะมีเสมหะหรือไม่มีเสมหะก็ได้นะครับ ดังนั้นอันนี้ก็เป็นอาการหนึ่งนะครับที่จะเป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าคุณอาจจะมีเชื้อโควิด -19 ลงปอดแล้วก็ได้ นั่นก็คือมีอาการไข้ร่วมกับมีอาการไอนั่นเองครับต่อมาสัญญาณที่2นะครับมีอาการหอบเหนื่อยนะครับเมื่อเชื้อโควิด -19 ลงไปที่ปอดของเรานะครับก็จะทำให้ปอดของเรามีอาการอักเสบมากขึ้นมากขึ้นทำให้มีน้ำมีหนองในปอดมากขึ้นนะครับเมื่อเวลาน้ำกับหนองเยอะมากๆเนี่ยเวลาเราหายใจเข้าไปนะครับลมก็จะเข้าไปที่ปอดหรือว่าตรงที่ถุงลมเนี่ยได้น้อยลงมีการแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนลดลงนะครับจะส่งผลทำให้ร่างกายของเราขาดออกซิเจน จึงทำให้เราเหนื่อยขึ้นมานั่นเองครับลองสังเกตอาการตนเองดูครับถ้าเรามีอาการหอบเหนื่อยมากขึ้นนะครับกิจวัตรประจำวันอะไรที่เราทำได้นะครับอย่างเช่นเดินขึ้นบันได2ชั้นนะครับหรือว่าเดินเข้าห้องน้ำแบบนี้จู่ๆทำไม่ได้นะครับปกติทำได้จู่ๆทำไม่ได้แบบเหนื่อยต้องลงไปนั่งหอบประมาณ 10-15 นาทีนะครับและถ้าร่วมกับมีอาการไข้กับไอด้วยเนี่ยนะครับไข้ไอหอบอันนี้ให้สงสัยไว้เลยครับว่าคุณอาจจะมีการติดเชื้อในปอดแล้วก็ได้ให้รีบมาโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาต่อไปครับต่อมาสัญญาณที่3นะครับออกซิเจนในเลือดลดลงนะครับโดยปกติเลือดที่ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเสร็จแล้วนะครับก็จะไหลกลับเข้ามาที่หัวใจของเรา จากนั้นหัวใจของเราจะสูบฉีดเลือดไปยังปอดนะครับเพื่อที่จะฟอกเลือดให้เลือดเนี่ยมีออกซิเจนเพิ่มขึ้นนะครับแต่เมื่อไหร่ปอดของเราอักเสบนะครับมีน้ำมีหนองเยอะแบบนี้นะครับก็จะทำให้ปอดเนี่ยไม่สามารถที่จะเติมออกซิเจนไปที่เลือดของเราได้เลือดของเราก็จะมีออกซิเจนต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆนะครับก็จะส่งผลทำให้ร่างกายของเราเนี่ยหอบเหนื่อยมากขึ้นนั่นเองนะครับโดยวิธีการที่จะวัดออกซิเจนในเลือดของเรานะครับก็ต้องใช้เครื่องมือวัดออกซิเจนนะครับซึ่งเราสามารถหาซื้อมาติดบ้านไว้ได้นะครับโดยจะวัดที่นิ้วของเรานะครับวัดดูครับโดยค่าปกตินะครับก็จะอยู่ระหว่าง 96-100% นะครับแต่ถ้าใครวัดแล้วเนี่ยมีค่าน้อยกว่า 95% อันนี้ให้ระวังนะครับว่าคุณอาจจะอยู่ในภาวะที่ขาดออกซิเจนแล้วก็ได้นะครับให้รีบมาโรงพยาบาลเลยนะครับสรุปนะครับ3สัญญาณเตือนก็จะมีดังนี้ครับสัญญาณที่1คือมีอาการไข้ร่วมกับมีอาการไอนะครับสัญญาณที่2มีอาการหอบเหนื่อยสัญญาณที่3ออกซิเจนในเลือดลดลงนะครับถ้ามีทั้ง3ข้อนี้นะครับให้ระวังเลยครับคุณอาจจะมีเชื้อโควิด -19 ลงปอดแล้วก็ได้นะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับอาจจะเป็นปอดอักเสบธรรมดาก็ได้แต่ถ้าใครมีไปพื้นที่ที่เสี่ยงนะครับอันนี้ต้องระวังเลยครับคุณอาจจะปอดอักเสบจากเชื้อโควิด -19 แล้วก็ได้ให้รีบไปโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาต่อไปครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้หมอหมีมีเพจ Facebook ด้วยนะครับพิมพ์ได้เลยครับว่าหมอหมีเม้าท์มอยไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย